อันนี้ก็หนัก <laughs>
ถ่ายเอาคุณเลย ถ่ายเอาลงหรือส่งให้หน้าเนี่ย ของให้เขาเด้อ ประมาณ
ฮะ
โลห้าโล
บ่ตัวนี้เสียลง YouTube ด้วยนี่
นี่แหละแม่ประมาณหาโล ให้เราไปหาหลังเขาไปหาหน้า
อยากเบิ่งเขาไปเบิ่งใน YouTube เอา
เขาไปหาหน้าดอกเฮ็ดโลดเฮ็ดจังได๋กะ
เอาอีเสือแดงแล้วก็ขักกูมู <laughs>
ปอมเต็มๆเลยแล้วนะ
ไอ้ป้อมส่งไปหาผู้บ่าวพูด
บ่แล้วข่อยถ่ายลง YouTube เลยนี่
จ้อยกูหรือว่ากินเลย
เอาบ่หลายดอก เอาจัก นาทีก็กว่าได้ก็พอ
มันเนื้อบ่นี่ลูก ต้มนะบ่
ไปนั่งให้เอิ้นคนไปนั่งอยู่